สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราก็ถึงเดินทางมาถึงในคลิปที่สามกันแล้วนะครับ อี พี ที่สามกันแล้ว วันนี้ ผมจะมา ให้เพื่อนๆปิดพัดลมก่อนนะ เสียงดัง พาเพื่อนมาดูสมเด็จที่ผมมีอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ บอกบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่มีความรู้เรื่องพระนะฮะผมก็บอกทุกๆคลิปนะครับเพราะผมก็เพิ่งหัดดูนะครับ พอดูไปดูมา มันก็เกิดความชอบนะครับเกิดความรัก ในพุทธคุณพุทธศิลป์ของ พระรุ่นต่างๆนะครับ เนื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็น พระผงพระดินนะครับ คือที่ผมก็มีหลายอย่างผมก็ เอาง่ายๆยังไม่มีความรู้นะไม่มีความรู้เรื่องพระพระเครื่องนะครับแต่ก็อยากจะเล่นนะ เล่นก็คือ ใคร พอมีบ้าง เพื่อนๆแบ่งมาบ้างนะก็เป็นพระเก่าเก็บไว้บ้างตั้งแต่สมัย ก็นานนะเป็นสิบกว่าปีเหมือนกันนะ วันนี้ก็พามาที่ผมมีก็มี สมเด็จ แต่ไม่แน่ใจมันได้มายังไงนะก็คือมันมีบนหิ้งพระผม นะ อันนี้ก็คือมันผมไม่แน่ใจว่ามันมันแตกตอนไหนนะเพื่อน นะ นะอันนี้เหลืองนะ มันมันเหมือนคล้าย อันนี้น่าจะมันเหมือน เหมือนหอยนะเหมือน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 เนื้อของหอย หอยไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะนี่ผมคือความคิดของผมนะผมคิดว่า มันเหมือนหอยหอยไอ้นะที่เขามาทำปูน เคี้ยวหมากหอยอะไรวะ หอยแครงอะฮะ มันเหมือนเปลือกเปลือกหอยแครงเนื้อขาวๆมันขาวๆมันไม่ชัดว่ะ นี่นะ ก็มีสมเด็จอยู่สององค์ครับ ผมไม่รู้ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเก่าหรือเปล่านะแต่ผมดูมัน มันก็มีความเก่านะครับ เพื่อนๆว่าไงนะครับช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปให้หน่อยนะครับ เออแป๊บนึงผมให้มันชัดๆก่อน มันยังไม่ชัด ก็ซูมเยอะไปปะ เนี่ยดูองค์ที่แตกก่อนนะ เนี่ย น้องก็เหมือนเหมือนคราบ แล้วตอนมีรอยแตกนะไม่เป็นขาวๆอ่ะ ซูมดูได้ไหมเนี่ย เอา ไฟก็ <laughs> ขอโทษทีนะเพื่อนๆ สถานที่ไม่พร้อม จำเป็นครับทางเซียนจำเป็น <laughs> นี่ฮะ ไม่ชัดเว้ย นะครับมันจะเป็นคราบ คราบดำๆอย่างเงี้ยมันเหมือนคราบเก่าๆขององค์พระนะครับ แล้วแต่มันขาวๆเงี้ย ดูด้านข้างครับ เพื่อนๆถ้าดูแล้วก็ถ้าดูแล้ว บอกใต้คลิปนะครับเนี่ยกดมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับว่า สมเด็จองค์ที่ผมมีอยู่นั้นมัน ยังไงนะ เนี่ย แต่ว่าผมดูมันมันมีมันมันมีมันมีมนต์ขลังไงรู้ว่าเนื้อมันนะ แต่เรื่องพิมพ์ผมไม่แน่ใจต้องให้ผู้รู้มาช่วยตอบนะครับ ผมดูผมดูความเก่าขององค์พระก่อน ยังลึกนะครับเนี่ยเห็นไหม ช่วงวงแขนนะครับตรงรักแร้นะ ดูดูดู เนี่ย ดูเลยครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ชัดแล้วชัดแล้ว นี่ครับเป็นคราบ คราบไข่ป่ะเขาเรียกอะไรนะ ฮะ ตรงรอยแตก เพื่อนที่ดูว่า ดูความเก่าเป็นช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าสภาพอย่างเงี้ยคือ อ่าอ่า อันนี้ชัดแล้ว นะครับรอยแตก ไม่รู้มันหายไปไหนนะส่วนที่มันแตก เพราะผมก็ไม่ได้ผมเพิ่งลงมาจากหิ้ง มันอาจจะตอนที่ขนย้ายผมก็ย้ายห้องบ่อยอ่ะ มันก็มาตั้งแต่ สมัยทำงานบริษัทนะครับทำงานโรงงาน ผ่านมาก็เกือบยี่สิบปีแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับเพื่อนๆ ไม่ชัดนะ อันนี้โดยโดยโดยส่วนตัวผมผมว่า สวยนะครับ สวย มันมีมนต์ขลัง ผมชอบตรงตรงองค์รักแร้องค์องค์แขนของท่านนะ นะ นะ แล้วก็มาดู อีกองค์หนึ่งนะ อันนี้บอกเลยนะน่าจะเป็น สมเด็จอาจจะแต่จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยอาจจะเป็นเก่ากว่าตัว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 นี้นะอาจจะเก่ากว่าตัวนี้อาจจะมาใหม่ แต่ ที่ผมได้มา คล้ายๆจะเป็นเนื้อว่านนะครับมีความหอมมากเลยนะจับขึ้นมานี่ได้กลิ่นได้กลิ่นองค์พระเลยนะครับ น่าจะเป็น เนื้อว่านนะเพราะเบามีความเบานะ ยันหลังใบ ใบพัดใช่ไหมครับเขาเรียกสามเหลี่ยมนะ พัดเล็กครับ หลวงพ่ออะไรครับพัดเล็กเนี่ยครับ บอกหน่อยนะเพื่อนๆอันนี้สมบูรณ์นะอยู่ เส้นขอบ รอยพิมพ์ยังมีครับ ดูว่านนะครับดูว่าน เดี๋ยวเอาไฟใหม่ ไฟไปในไฟ ดูดูดูว่านนะครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ยเพื่อน นะครับ ดูว่านเนี่ยครับ มีกลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ยเพื่อน องค์พระเราได้กลิ่นเลยนะ บอกตามตรงองค์เนี่ย เมื่อก่อนมันจะมีคราบคล้ายๆคล้ายๆผง ผงแป้งนะครับ ทีนี้ผมก็มาทำการล้าง ผมไม่รู้หรอกว่ามันมันล้างแล้วมันผิดยังไงผมก็เห็นมัน ดูลำบากผมก็ล้างล้างแทบทุกองค์เลยนะ ที่ผมมีอ่ะ มันนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไร น้ำส้มสายชูบ้าง อันอันนี้ล้างมาแล้วนะบางที ถ้าไม่ล้างนี่คราบจะ ในกรณีนะครับ เบานะครับเบาองค์พระองค์นี้เบา นะครับดูมวลสารนะ สวยครับผมว่าสวยพิมพ์ก็สวย นะ ด้านหลัง ยันอันนี้ยันเขาเรียกอะไรใบพัดป่ะ พัดเล็กเหรอ นะครับ อ่านไม่ออกหรอก มันมืดๆอ่ะ นะฮะ โอ้โหดูดูมวลสารเนี่ยครับเพื่อน มีกลิ่นหอมเลยนี่ผมอยู่ ระยะประมาณกับฟุตหนึ่งยังได้กลิ่นนั่นนะ หอมเหมือน อะไรเรียก น้ำยาที่มีพวกมีน้ำหอมอะน้ำหอมที่เขาลงตามที่ไปทำบุญในวัดนะครับ น้ำน้ำมนต์ที่เวลาอาบน้ำมนต์จะมีกลิ่นน้ำหอมนะ มีอะไรบ้างผม นะ ผม ดูทุกอย่างครับตอนนี้ยังไม่ จริงๆครับผมก็ดูในข้อมูลว่าคนที่เกิดวันนี้ให้แขวนพระยังไงถูกโฉลกตัวเอง ผมก็ยังไม่เลือกหรอกครับผมก็ดูไปเรื่อย อ่ะโอ้โห สวยมากเลยนะเพื่อน นะ มวลสาร องค์ท่าน นี่ดิ ยังไงจะชัดวะเนี่ย อ่ะเนี่ย นะครับ นี่ครับ ยังไงถ้า เพื่อนสมาชิกนะครับที่อยู่ YouTube ที่อยู่ผมทำคลิปนี้ก็ ติชมมาได้นะครับ นะครับ ต้องการมากๆเลยนะครับคนที่ติชม เพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ถ้าทำแล้วไม่มีคนมาดูไม่มีคนมาติมาชมก็เออมัน ยังไงวะ ติชมได้ครับเพราะอย่าด่าพ่อล่อแม่แล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ชอบนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คง ไว้แค่นี้นะครับเอาไว้คลิปต่อไปเราจะเป็นพระอะไรเดี๋ยว มาลงไว้ให้ฟังอีกช่วงอีกทีนะครับ ก็ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ